สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลนะครับวันนี้ก็มาสรุปบุนเดสลีกาเยอรมนีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งจบกันไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นปีที่ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับสำหรับการเป็นแชมป์อีกครั้งหลังจากที่ ปีที่แล้วโดนเลเวอร์คูเซ่นนะครับมาเซอร์ไพรส์เลยในยุคของอลองโซไร้พ่ายนะครับเลยหยุดสถิติการคว้าแชมป์ติดต่อกัน สิบเอ็ด ปีของพี่เสือนะครับแล้วมาได้อีกครั้งหนึ่งในปีนี้ในการคุมทีมของกอมปานีนะครับซึ่งก็จะบอกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันที่เอากอมปานีมาคุมแล้วก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเกินคาดเลยนะครับก็ได้ ดี เอ็น เอ บอลบุกแบบสไตล์กอมปานีกลับมานะครับ โดยก็จะเป็นแฮร์รี่เคนนะครับที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของบาเยิร์นปีนี้ด้วยที่คว้าแชมป์แรกในวัย สามสิบเอ็ด ปีในอาชีพการค้าแข่งสำหรับเจ้าตัวนะครับแล้วก็คว้าตำแหน่งดาวซัลโวด้วยที่ ยี่สิบหก ประตูนะครับ นอกนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าคนอื่นๆที่เสริมมาก็โอเคนะครับก็เข้าร่องเข้ารอยโอลิเซ่ก็ทำผลงานได้ดีนะครับแต่ก็ยังคงต้องพิสูจน์ต่อไปในเวทียุโรปฤดูกาลหน้านะครับเพราะว่าปีนี้ก็ตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายใน ยู ซี แอล เท่านั้นนะครับรวมถึงรอบแบ่งกลุ่ม ก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในยุคของกอมปานีนะครับก็เป็นสิ่งที่พรรษายังไม่มากนะครับก็สะสมประสบการณ์ปีนี้ไปแล้วปีหน้าไปต่อยอดกันต่อไปนะครับทางบาเยิร์นก็ประมาณนี้ส่วนในตำแหน่ง top four นะครับเรามาลงรายละเอียดทีละแดนเลยดีกว่านะครับนอกจากบาเยิร์นแล้วปีนี้ก็ยังคงเป็นหน้าเก่าๆอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นดอร์ทมุนด์เลเวอร์คูเซ่นแต่ที่เซอร์ไพรส์เข้ามาเนี่ยก็คงจะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตนะครับที่เป็น top four ในปีนี้ด้วยนะครับอ่ะมาทีละตำแหน่งเลยนะครับเลเวอร์คูเซ่นถือว่าจบที่สองก็คิดว่าน่าจะตามคาดนะครับเพราะว่าทีมเนี่ยมีความยอดเยี่ยมสุดๆในปีที่แล้วไปแล้วนะครับการที่จะรักษามาตรฐานถึงขั้นไร้พ่ายเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากนะครับแล้วปีนี้เนี่ย ก็ถือว่า drop ลงนะครับตามสูตรเลยโดยอลองโซก็ ถือว่าปีนี้ก็จะจบด้วยการอำลาทีมไปด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ทีมจะแตกสูงเลยเพราะว่าล่าสุดฟิมปงก็ไปลิเวอร์พูล here we go แล้วนะครับส่วนที่เหลือโจนาธานทาก็น่าจะไปด้วยนะครับรวมไปถึงฟอร์เดียนเวียตในตำแหน่งข้างบนอีกนะครับ ก็นั่นแหละครับปีหน้าน่าจะต้องรื้อกันใหม่พอสมควรสำหรับทีมเลเวอร์คูเซ่นนะครับส่วนในแง่ดาวซัลโวปีนี้ก็ถือว่าแฮตทริกคิกกลับมาคืนฟอร์มอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยที่เคยยิงได้ลักษณะประมาณนี้ยุคของเคราโดซีเมโอเน่มาแล้วนะครับแต่ปีนี้ก็พอสภาพร่างกายกลับมาดีอีกครั้งก็ยิงได้แตะหลัก ยี่สิบ อีกครั้งหนึ่งจบไปด้วย ยี่สิบเอ็ด ประตูสำหรับเจ้าตัวนะครับก็เบียดโบนิเฟสที่เด่นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไปเป็นสำรองเลยนะครับ ส่วนที่เหลือก็ค่อนข้างตามมาตรฐานจะ drop ลงจากฟอร์มแชมป์ปีที่แล้วหน่อยนะครับก็ยังคงยอดเยี่ยมในการที่รักษาถึงขั้นรองแชมป์ไว้ได้อยู่นะครับก็ประมาณนี้สำหรับเลเวอร์ส่วนขอข้ามมาที่อันดับสี่ดอร์ทมุนด์ก่อนนะครับถือว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่น่าผิดหวังสำหรับพวกเขาเลยเหมือนกันนะครับกับการที่เลือกในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยพลาดไปคือตั้งนูริซาฮินนะครับแล้วเป็นการจั่วที่ผิดพลาดนะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยทำผลงานให้ดอร์ทมุนด์ไม่สม่ำเสมอเลยนะครับจนเปิดมกรามันเนี่ยแพ้รัวๆก็นั่นแหละครับ เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ต้องเปลี่ยนโค้ชแล้วก็เปลี่ยนเป็นนิโก้โควัชนะครับซึ่งเข้ามาตอนแรกเนี่ยก็เกือบไม่สวยเหมือนกันเพราะว่าเปิดมาก็แพ้เหมือนกันนะครับแต่จุดเปลี่ยนสำคัญในฤดูกาลพวกเขาเลยคือการชนะบาร์เซโลนาในแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมนะครับที่ เกือบจะกลับมาได้เหมือนกัน comeback เกมแรกที่โดนไปถล่มทลายจำไม่ผิดสี่ลูกนะครับแล้วยิงชนะในบ้านเนี่ยสามลูกเกือบจะกลับมาได้แต่ก็นั่นแหละครับไปแพ้เยอะไปหน่อยเกมแรกเลย ตกรอบ ยู ซี แอล ไปก็จริงนะครับแต่ก็มาเร่งได้ในช่วงท้ายในฟุตบอลลีกเนี่ยพอได้ความมั่นใจเกมบาร์เซโลนามาปรับเกมให้ลงตัวมากขึ้นนะครับจนท้ายที่สุดก็มาแซงเข้าเข้าป้าย top four ในเกมสุดท้ายพอดีนะครับก็ถือว่าแม้ว่าจะเริ่มต้นมาอย่างล้มเหลวเนี่ยแต่พอปิดท้ายได้อย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคเอาตัวรอดมาได้สำหรับดอร์ทมุนด์ในปีนี้นะครับโดยฟอร์มของผู้เล่นที่น่าสนใจก็คงเป็นกิลาซี่นะครับที่เอามาจากสตุ๊ตการ์ตยังคงรักษามาตรฐานเจ้าตัวได้ดีนะครับกดไปยี่สิบเอ็ดประตูส่วนที่เหลือเนี่ยก็คงเป็นเรื่องความสม่ำเสมอแล้วครับที่จะต้องไปปรับกันต่อในฤดูกาลหน้านะครับเพราะว่าดีนะที่ปีนี้ไม่หลุดพื้นที่แชมเปี้ยนลีกถ้าหลุดไปเนี่ยถือว่าหายนะเลยนะครับอาจจะไปเหมือนยุคช่วงปี สองพัน ก็ได้นะครับที่ทีมตอนนั้นเนี่ยก็ ถือว่ากำลังใช้เงินมือเติบเลยนะครับแล้วหลุดแชมเปี้ยนลีกไปทำให้กลายเป็นทีมที่โอ้โหหลุดไปยาวอยู่เหมือนกันแล้วคล็อปมากู้ซากทีมขึ้นมาได้นะครับให้กลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่งจนถึงทุกวันนี้นะครับดีที่ปีนี้นะถือว่า เฉียดเส้นตายที่อาจจะกลับไปสู่จุดเดิมเลยก็ได้นะครับที่จะไปเป็นแบบนั้นแต่ก็ยังดีที่ติด top four ได้ก็โอเคดอร์ทมุนด์ปีนี้ถือว่ารอดตัวนะครับส่วนที่เซอร์ไพรส์ที่เก็บมาพูดก็คือแฟรงก์เฟิร์ตนะครับถือว่าเกินคาดเพราะว่า ปีนี้เนี่ย ก็ได้ความยอดเยี่ยมต้นฤดูกาลของมามูดแล้วก็อิกิติเก้นะครับที่ปีนี้เป็นดาวซัลโวของทีมเลยกดไปคนละสิบห้าประตูต้องบอกว่าเหตุผลที่เขาติดมา top four ได้ปีนี้ผมให้เครดิตในช่วงต้นฤดูกาลเยอะเลยนะครับเฮดโค้ชอย่างดิโดท็อปโมเลอร์นะก็ปั้นในช่วงต้นมาได้ดีเลยนะครับใครที่ตามไฮไลท์ก็จะเห็นได้ว่ามามูดอะไรต่างๆยิงระเบิดระเบ้อเลยนะครับแต่ก็ตอนแรกเนี่ยหลายๆคนก็คิดว่ามามูดไปทีมจะแผ่วลงหรือเปล่านะครับแต่ปีนี้เนี่ยก็ยัง ถือว่าเอาอยู่นะครับความจริงทีมเขาก็แผ่วลงเหมือนกันนะครับถ้าดูสถิติการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้แบบชนะรัวๆเหมือนในช่วงต้นฤดูกาลแล้วนะครับแต่ก็ยังดีที่ทีมอื่นๆมันเขาไม่ได้มีมาตรฐานที่ดีพอจะมาอยู่ top four ในปีนี้นะครับแบบดอร์ทมุนด์อะไรเงี้ยกว่าจะเข้ามาได้ก็ในช่วงท้ายเลยอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าไลป์ซิกก็แผ่วลงไปเหมือนกันนะครับเลยนะเป็นปีที่แฟรงก์เฟิร์ตก็ มาได้ดีเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับแฟรงก์เฟิร์ตก็คือแฟรงก์เฟิร์ตนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าปีหน้าเนี่ยจะปล่อยตัวผู้เล่นอะไรไปหรือเปล่านะครับแบบอิกิติเก้นะข่าวก็ร้อนอยู่ในตลาดอะไรเงี้ยนะครับเราเคยเห็นมาแล้วนะครับแบบทีมแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยปล่อยกองหน้าเป็นว่าเล่นเลยนะครับมันจะเป็นยุคตอนคามาดะโยวิดซิวานะครับเซบาสเตียนฮันแลหรือว่า ในช่วงล่าสุดอย่างรองดาวโคโลมัวนี่ก็พร้อมถ่ายเลือดทีมอยู่เสมอนะครับสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตอย่างกลางปีปีนี้ปล่อยมามูดไปเราก็เห็นกันมาแล้วนะครับดังนั้นเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแฟรงก์เฟิร์ตที่ไปในแชมเปี้ยนลีกปีนี้เนี่ยจะมีโครงเดิมอยู่ไหมในปีหน้านะครับก็เป็นจุดที่ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับแต่ปีนี้ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะครับถ้าจากมุม top four ทีมไหนมาเวอร์ที่สุดเนี่ยคงเป็นแฟรงก์เฟิร์ตนี่แหละครับอ่ะในส่วน top four เป็นประมาณนี้ไปนะครับทีนี้เราไล่ลงมาดูยุโรปถ้วยเล็กกันหน่อยนะครับโซนยูโรป้าและคอนเฟอเรนซ์นะครับอันดับห้าไฟบวกนะครับปีนี้ถือว่ามีความเกินคาดนิดๆในมุมของผมนะครับเพราะว่าจูเลียนทรูสเตอร์เข้ามารับงานปีแรกนะครับ รับไม้ต่อจากคริสเตียนสไตน์ด้วยนะครับที่คุมทีมมายาวนาน สิบสอง ปีนะครับแล้วก็แกวางมือไปนะครับแต่ทีมก็ยังดีนะครับเล่นยังรักษามาตรฐานในการไปพื้นที่โซนเนี้ยที่คริสเตียนสไตน์ทำไว้ได้อยู่คือยูโรปาลีกนะครับซึ่งจุดสุดท้ายเนี่ยจบที่ห้าไปได้นะครับแต่จุดที่มีความน่าเสียดายนิดๆเนี่ยคือความจริงพวกเขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง top four มาค่อนข้างดีเลยในช่วงท้ายๆฤดูกาลเนี่ยแต่กลายเป็นว่าพอจบเกมนัดสุดท้ายเนี่ยไปตัดกับแฟรงก์เฟิร์ตไปแพ้คาบ้านตัวเองปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าหลุดมาอยู่ที่ห้าเลยนะครับจากตอนแรกเนี่ยที่เกือบจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกแล้วแท้ๆนะครับก็นั่นแหละครับเป็นถือว่าเป็นความที่น่าเสียดายไปนะครับสำหรับไฟบวกว่า squad เนี่ยยังไม่ได้ใหญ่มากพอที่จะตุนแต้มไว้ไปแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ถือว่าปรับกันต่อไปนะครับแต่ก็ต้องระวังด้วยว่าอาจจะเป็นแบบยูเนียนเบอร์ลินหรือเปล่านะครับที่เคยไปแชมเปี้ยนลีกแล้ว squad ไม่ใหญ่พอเสริมมาคุณภาพไม่ได้เนี่ยต้องไปหนีตกชั้นนะครับก็ต้องระวังจุดนี้ด้วยสำหรับไฟบวกนะครับแต่ก็ นั่นแหละเคยมีประกบประสบการณ์มาแล้วในยุคของคริสเตียนสไตน์เคยไปมาบ้างนะครับก็น่าจะพอก้อมแก้มได้อยู่นะครับส่วนตัวแบกก็ยังคงกีโฟเหมือนเดิมนะครับวินเซนโซกีโฟยังอยู่แล้วปีนี้ได้ลิสึโดอานที่ปกติเนี่ยยิงไม่เคยแตะหลักสองหลักเลยนะครับปีนี้ขึ้นมายิงสองหลักได้เหมือนจะจบไปที่สิบประตูกว่านะครับก็ถือว่าเนี่ยมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระกีโฟได้ดีนะครับเป็นสองคน key หลักๆปีนี้ที่ทำให้ไฟบวกบินสูงได้นะครับก็เป็นประมาณนี้ส่วนอันดับหก ไมล์ศูนย์ห้านะครับนี่ก็ถือว่าเป็นทีมที่เกินคาดมาเหมือนกันนะครับปกติในช่วงหลังของไมล์เนี่ยก็จะเป็นทีมที่ส่วนใหญ่จะหนีตกชั้นนะครับในช่วงหลังๆแต่ปีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีความลงตัวมากเลยนะครับระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ได้กลางญี่ปุ่นมาคนหนึ่งนะครับแล้วปีนี้สำคัญเลยที่สุดคือโจนาธานเบอร์คาร์ดนะครับศูนย์หน้าชาวเยอรมนีของทีมเนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บมารบกวนนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยแผงฤทธิ์โชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะครับแล้ว squad ทีมเนี่ยก็ต่อเนื่องด้วยนะครับถือว่าปีนี้เบอร์คาร์ดกดไปทั้งหมด สิบแปด ประตูนะครับก็ทำให้เขาก็มีลุ้นกับการติดทีมชาติเยอรมันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่ในช่วงที่ไมค์ต้องลงไปล้มลุกคลุกคลานในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เกิดจากการที่เจ้าตัวเจ็บไปนะครับแล้วก็ไม่มีคนผลิตสกอร์ให้เนี่ยแหละเลยเนี่ยเป็นจุดที่ไมค์ปีนี้ก็ขึ้นมาดีนะครับแล้วปีนี้ความจริงเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยนะครับขึ้นไปอันดับสามของตารางคะแนนด้วยแต่ก็นั่นแหละครับอย่างที่เรารู้กันว่าทีมประมาณเนี้ย squad ทีมมันก็จำได้ประมาณสิบเอ็ดคนนะครับพอไปตัวที่สิบสอง สิบสามมันก็จะหล่นลงมาพอตามกาลเวลาผ่านไปนะครับระยะยาวๆซึ่งก็เป็นแบบนั้นนะครับสุดท้ายลงมาที่หกนะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรก็โอเคนะครับสำหรับทีมประมาณนี้นะครับส่วนไอโซน ลุ้นยุโรปสุดท้ายนะครับที่อาจจะยังพอมีลุ้นอยู่ก็คือไลป์ซิกนะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่แย่ของพวกเขาเลยจากการที่ถ่ายทีมได้ดาวรุ่งไม่ดีเท่าเดิมนะครับจากการปล่อยที่ต้องบอกว่าในช่วงหลังๆค่อนข้างเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นซูบอสไลนะครับโอโมบ้างหรือว่ากองหลังอย่างกัวดิโอนะครับโมฮัมเหม็ดซีมาคันบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ปล่อยๆไปแล้วสุดท้ายที่เสริมเข้ามามันยังไม่ดีเท่าเดิมนะครับปีนี้ก็ ถือว่าทีมไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับอย่างแบ็คขวาเติมมากีทุยด้าก็เป็นสำรองอะไรเงี้ยนะครับ ทางตัวรุกอันโตนิโอนูซ่าก็ไม่ได้ดีเหมือนกับทางออโมที่ปล่อยให้ไปทางบาร์เซโลนาเงี้ยนะครับโดยทีมค่อนข้างที่จะแกว่งๆอยู่นะครับแล้วก็มาโกโรเซ่โดนปลดออกไปในช่วงท้ายฤดูกาลเพราะว่าดูจะเอาไม่อยู่แล้วนะครับซึ่งสุดท้ายก็ นั่นแหละครับหลุดทั้ง พื้นที่ของแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ยูโรปาลีกเลยนะครับทีนี้ก็ต้องมาลุ้นในบอลถ้วยที่อาจจะมีผลสุดต่อเขาอยู่นะครับถ้าสมมติอามิเลียบิลิเฟลเนี่ย เออหรือว่ามัน อ๋อขออภัยนะครับคือไลป์ซิกเนี่ยหมดลุ้นละนะครับผมลืมไปว่าปีนี้สตุ๊ตการ์ตก็ตกมาโซนล่างด้วยเหมือนกันนะครับต่อให้คู่นั้นชนะยังไงก็ไปยูโรปาลีกก็ว่าไลป์ซิกปีนี้ก็หลุดไปละเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าเป็นปีที่สอบตกอย่างรุนแรงครับพวกเขานะครับโดยถ้าพูดถึงฟอร์มดาวรุ่งที่น่าสนใจนั้นก็คงจะเป็นแก๊งเดิมอยู่คือเบนจามินเซตโก้และชาวิซิมอนนะครับสองคนนี้ผมว่าตามมาตรฐานอยู่โดยเซตโก้ก็สิบสามประตูส่วนซิมอนก็ rate โกกับแอสซิสต์ยังเท่าประมาณเดิมๆอยู่ก็เป็นสองคนที่เนื้อหอมแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอยู่ต่อหรือเปล่าเพราะว่าในตลาดเนี่ยหลายๆทีมก็ดูต้องการอยู่ทั้งสองคนนี้เลยนะครับแต่คนที่น่าผิดหวังหนักเนี่ยคงจะเป็นโลอิโซเพนด้านะครับที่ฟอร์มตกอย่างรุนแรงนะครับจากปีที่แล้วที่กดไปยี่สิบสี่ประตูปีนี้เหลือในลีกแค่เก้าลูกเท่านั้นนะครับก็กลายเป็นว่า ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเหมือนกันที่ทำให้ไลป์ซิกเนี่ยตกลงมาปีนี้นะครับอ่ะฟุตบอลในโซนยุโรปก็เป็นมานี้ไปนะครับทีนี้ก็มาดูโซนกลางๆกับล่างๆกันบ้างดีกว่านะครับก็มาไล่กันตามลำดับเลยเบเมนถือว่าตามคาดนะครับขึ้นมาเป็นปีที่สามก็อยู่รอดได้สบายๆนะครับ สตุ๊ตการ์ตนะครับปีนี้ก็ถือว่า drop เยอะไปหน่อยอย่างที่เกริ่นๆไปเมื่อกี้แล้วนะครับเพราะว่าความไม่สม่ำเสมอต่อเนื่องจากบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ก็ยังดีที่ต้องไม่ต้องไปหนีตกชั้นนะครับเหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาถ้าย้อนไปสัก สามสี่ ปีก่อนเนี่ยจะหนีทุกปีนะครับแต่ก็ปีนี้ยังดีที่ยังพอยื้อมาจนกลางตารางได้อยู่นะครับ แต่จุดสำคัญเลยก็คือที่จะทำให้ซีซั่นนี้ของพวกเขามันสามารถยกระดับขึ้นมาได้ดีกว่านี้คือ บอลเดฟเบโพคาวที่ยังอยู่ในหนทางชิงชนะเลิศอยู่นะครับชิงกับทีมรองบอลดิวิชั่นสามอย่างอามิเลียบิเลเฟลนะครับถ้าสมมติพวกเขาชนะไปได้เนี่ยก็จะได้ ตั๋วไปยูโรปาลีกนะครับถ้าจบอย่างนั้นได้เนี่ยผมว่าจะเป็นจุดที่นำไปต่อยอดในปีหน้าได้ดีเลยนะครับปีนี้ squad ทีมเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้เสียอะไรไปมากมายจากทีมที่จบรองแชมป์ในปีที่แล้วได้นะครับโดยปล่อยหลักๆเนี่ยก็กิลัสซี่นะครับแต่ได้เนมาริวิชมาเติมนะครับก็จาก rate ยี่สิบ ประตูเหลือ สิบห้า ประตูเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับเป็นจุดที่รับได้เลยแล้วปีนี้ไปเอาวอเตอร์มาเด้นะครับกองหน้าที่ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสจากเวเดอร์เบเมนมา กลายเป็นดีไปซะอีกนะครับขึ้นมายิง สิบสอง ประตูได้เฉยเลยนะครับก็เกินคาดมากๆมาเกิดเอากลางฤดูกาลช่วงที่อุนดาฟเจ็บไปนะครับก็กลายเป็นว่าเป็นตัวที่เป็นอนาคตต่อไปในปีหน้าได้ดีเลยนะครับส่วนอุนดาฟนะมา มาขยายความต่อหน่อยแล้วกันนะครับปีนี้ก็น่าเสียดายที่เขาเจ็บบ่อยไปหน่อยก็เลยถือว่า drop จากปีที่แล้วมาพอสมควรเลยนะครับที่เป็นคู่ขากีลาซี่ไปแต่ปีหน้าถ้าเจ้าตัวยังอยู่แล้วก็สตุ๊ตการ์ตรักษา squad ชุดนี้ไว้ได้เนี่ยผมคิดว่ายังคงเป็นทีมที่ดูน่ากลัวอยู่นะครับเพราะว่าตัวที่เหนือหอมในปีที่เขาจบรองแชมป์ได้เนี่ยก็ยังอยู่กันไม่ว่าจะเป็นแองเจโลสติลเลอร์นะครับกองกลางตัวรับ หรือว่าไอ้พวกตัวแบ็กซ้ายมิเตอร์สตัดอย่างเงี้ยก็ยังคงฟอร์มยอดเยี่ยมอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่น่าจับตาอยู่นะครับสตุ๊ตการ์ตถ้าไม่เสียใครย้ำคำนี้ไว้ก่อนนะครับ ส่วนรองลงมานะครับก็มีกลัดบักนะครับก็ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ทรงๆไปอีกปีนะครับ ซิโมซิมคิลาโดเซโอเน่เนี่ยก็ทำทีมมาปีที่สองนะครับแต่ผมว่ามันก็น่าจะดีกว่านี้ได้นะครับเพราะว่าระดับกัดบักเนี่ยไม่น่าจะจบแค่ตรงกลางน่าจะไปลุ้นยุโรปได้แต่ปีนี้ก็ได้แค่ตรงนี้นะครับ ได้ไคลดินส์จากไฮเดนไฮมาก็ถือว่าเป็นอนาคตที่ดีของเยอรมันเลยนะครับเพราะว่ากดไปสิบหกประตูแล้วก็ติดทีมชาติไปแล้วด้วยนะครับในปีนี้ ก็ประมาณนี้ส่วน ต้องยกระดับมาหน่อยละครับสำหรับกัดบักตัวผู้เล่นความจริงก็โอเคนะครับมีโลโก้ไรส์กองกลางที่ขึ้นมาได้นะครับในช่วงหลังมีโรบินแฮก ที่เป็นอีกปีกอีกคนนึงแต่ก็ต้องอาศัยความสม่ำเสมอที่มากกว่านั้นที่ถ้าเขาอยากจะยกระดับไปนะครับกองหลังมีโคอิตากุระอะไรเงี้ยความจริง squad ดูดีเลยแต่ผมว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นปีที่ตัดสินอนาคตเจ้าตัวได้อีกทีเหมือนกันนะครับถ้ายกระดับทีมไม่ได้ดีกว่านี้สำหรับเฮดโค้ชอย่างเคราโดเซโอเน่นะครับ วบวกต่อมานะครับก็ถือว่าเป็นปีที่เละหนึ่งครั้งนะครับที่พวกเขาความจริงเนี่ยก็เป็นคล้ายๆกัดบักเลยคือกลุ่มผู้เล่นอ่ะวบวกจะเป็นสไตล์แบบหาดาวรุ่งก็เยี่ยมมานะครับแล้วก็มาเติมแล้วก็หวังว่าจะขายต่อได้นะครับเราก็เห็นมาหลายตัวหลายคราแล้ว ในยุคของอ่ะกลาสเนอร์เนี่ยเห็นได้เลยว่ามีตัวดีๆมามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเวคคอร์สช่วงนั้นนะ peak มากนะครับ แล้วก็ ปีนี้ก็ถือว่ายังคงผลงานไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับก็ทำให้ราฟฮาเซนฮูเทิร์นโดนปลดก่อนจบฤดูก็ปีหน้าก็คงต้องรื้อกันใหม่อีกนะครับปีนี้ถือว่าน่าผิดหวังไปโดยมีอมูรานะครับกองหน้าที่เอามาจากยูเนียนแซงคิลัวนะครับทำไปสิบประตูแต่ก็ยังไม่ได้ฉายแววอะไรถ้าเทียบกับคนอื่นๆที่บุนเดสลีกาสถิติการทำประตูถ้าเป็นดาวซัลโวก็ต้องสิบห้าลูกขึ้นอันนี้ได้แค่สิบลูกเองนะครับก็ไปว่ากันใหม่ปีหน้าส่วนเอาส์บวกนะครับก็ตามคาดจบประมาณนี้อยู่แล้วนะครับปีนี้ก็มีครอสมาริสปีกชาวฝรั่งเศสดีขึ้นมานะครับมีเก้าประตู ส่วนยูนิโอนเบอร์ลินนะครับปีนี้ก็ยังทรงๆอยู่นะครับจากการที่ไปแชมเปี้ยนลีกปีที่ผ่านมาเนี่ยก็โละทีมและเปลี่ยนหน้าไปค่อนข้างเยอะเลย แต่ปีนี้ก็ถือว่าอยู่รอดได้ค่อนข้างสบายอยู่นะครับก็ยังโอเคมีคอลเลอร์บาร์กนะครับยิงไปเก้าประตูเป็นดาวซัลโวของทีมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าปีหน้าจะ ยกระดับไปได้เท่าเดิมไหมนะครับที่เคยเป็นยุคสมัยที่เขาไปฟุตบอลยุโรปได้นะครับแต่ตอนนี้ก็ยังแต่ว่าหนีตกชั้นเหนื่อยอยู่ในช่วงสองปีที่ผ่านมานี้นะครับอ่ะโซนกลางๆเนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็มาปิดท้ายกันด้วยโซนหนีตกชั้นกันดีกว่านะครับ ก็ถือว่าในโซนตกชั้นเนี่ยผมว่าตามคาดหมดนะครับโฮสไตน์คิวแล้วก็โบคุมเนี่ยเป็นทีมที่ถือว่า หลายๆทีมหลายๆกูรูเนี่ยก็น่าจะคาดอยู่แล้วอย่างคิวน้องใหม่เนี่ยขึ้นมาอันดับสองเนี่ยก็ตามคุณภาพนะครับโดยจุดหลักๆที่ทำให้เขาตกชั้นเนี่ยผมมองเป็นเรื่องของเกมรับนะครับเสียมากที่สุดในลีกแปดสิบประตูแล้วก็ผมมีโอกาสดูถ่ายทอดสดเนี่ยไปล่าสุดเลยคือเกมดอร์ทมุนด์นะครับก็ชัดเจนว่าโอ้โหกองหลังโคตรโคตรรั่วเลยนะครับก็ตามนั้นไปแต่จุดเด่นเลยเนี่ยคือกองหน้านะครับที่ยิงได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับต้องไปปรับเรื่องเกมรับถ้าอยากกลับขึ้นมาใหม่นะครับโดยมีชูโตะมาชิโนะนะครับกองหน้าชาวญี่ปุ่นเป็นตัวแบกของทีมที่สิบเอ็ดประตูนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะรักษาเนื้อรักษาตัวคนนี้ไว้ได้นานแค่ไหนหรือเปล่านะครับเพราะว่าก็เป็นคนที่ น่าจะมีทีมบุนเดสลีกาเนี่ยน่าสนใจต่อเจ๊งไปในปีหน้านะครับ ส่วนโบคุมเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมที่เละน่าจะไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับแต่รอดมาในช่วงเพลย์ออฟไปได้นะครับจากการที่ชนะดุสเซลดอร์ฟนะครับ ปีนี้ก็ ถือว่าตามคาดนะครับเพราะว่าเสริมตัวผู้เล่นมาก็เกรดอะไรเป็นรองหมดแล้วนะครับก็จมอยู่โซนโซนท้ายอย่างเงี้ยมานานแล้วก็ไม่รอดจนได้นะครับจะมีช่วงที่มีชีวิตชีวาหน่อยก็คือกลางๆก็ดูเนี่ยชนะทั้งดอร์ทมุนด์แล้วก็บาเยิร์นได้นะครับช่วงนั้นเนี่ยดูคึกคักขึ้นมาเลยแต่ก็ตามสภาพคุณภาพผู้เล่นนะครับตกชั้นลงไปในที่สุดนะครับเป็นสองทีมปีนี้ที่ก็ไม่ได้ผิดแปลกแหวกแนวอะไรเท่าไหร่นะครับส่วนทีมที่หนีตกชั้นรอดเนี่ยทีมแชมป์บุนเดสลีกาสองที่ขึ้นขึ้นมาเลยอย่างซังเปาลีนะครับก็ค่อนข้างดีเลยทีมปีนี้นะครับถือว่าเป็นบอลทรงที่น่าสนใจเลยนะครับจะเป็นทรงรัดกลุ่มนะครับยิงได้ค่อนข้างน้อยแล้วก็เสียได้ยากนะครับโดยเกมรับเนี่ยจุดที่น่าสนใจมากคือเสียน้อยเป็นอันดับสองในลีกรองจากเพียงแค่บาเยิร์นทีมเดียวนะครับถือว่าเนี่ยเป็น key หลักๆเลยที่ทำให้พวกเขาอยู่รอดในบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ได้นะครับก็ถือว่าขอชื่นชมเลยทีมก็ไม่ได้มีสตาร์อะไรมากมายนะครับแต่ก็เล่นยื้อได้นะครับปีนี้ก็ถือว่าตามเป้าพวกเขานะครับเดี๋ยวมาดูว่าปีหน้าจะเป็น second syndrome แบบน้องใหม่ไหมหรือว่าจะต่อยอดขึ้นไปเป็นกลางๆตารางได้นะครับส่วนฮอฟเฟนไฮนะครับก็เป็นทีมที่น่าผิดหวังนะครับปีนี้กลายเป็นว่าต้องลงมาลุ้นนัวในโซนท้ายตารางเลยนะครับแล้วกลางฤดูเนี่ยไปอยู่ในโซนล่างด้วยนะครับทำให้ต้องเปลี่ยนโค้ชนะครับมาตารัสโซโดนปลดแล้วก็ไปเอาอิสเลอร์มาคุมนะครับซึ่งก็ถือว่าประคองประคองมาได้แต่ก็ไม่ได้ขึ้นไปกลางตารางอะไรนะครับซึ่งสุดท้ายก็ผิดหวังจบไปอันดับที่โอ้โหหลุดพ้นจากโซนเพย์ออฟแค่ นะตำแหน่งเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนดาวซันโวเนี่ยก็หน้าเดิมนะครับคามาลิตสิบเอ็ดประตูนะครับแบกจนแก่ของจริงนะครับสำหรับฮอฟเฟนไฮ และทีมสุดท้ายที่ผมลงรายละเอียดในวันนี้ก็คือไฮเดนไฮนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ confirm นะครับว่าเขารอดหรือยังนะครับถ้าให้พูดถึงไฮเดนไฮเนี่ยก็ต้องบอกว่าปีที่แล้วขึ้นมาเป็นน้องใหม่แล้วก็ทำฟอร์มได้ดีมากๆนะครับได้ไปถึงขั้นคอนเฟอเรนซ์ลีกเลยนะครับแต่ก็มีความคล้ายๆกับอูนิโอนเบอร์ลินโมเดลเลยนะครับคือไปบอลยุโรปแล้วก็ทำพิษนะครับแล้วปล่อยตัวหลักแบบทีมคลายดินส์ไปให้กลับบักด้วยนะครับเลยทำให้การผลิตประตูเนี่ยลดลงแล้วก็พอบอลหลายรายการเนี่ย squad ไม่ได้แน่นมากอย่างเงี้ยมันก็ลงมาโซนล่างนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็จบในตำแหน่งที่ต้องรอลุ้นเพย์ออฟว่าจะตกหรือไม่ตกกับทีมที่จะจบอันดับสามในบุนเดสลีกา ใน เกมต่อๆไปนี้นะครับโดยอ่ะตอนนี้ก็ยังไม่รู้เพราะว่าบุนเดสลีกาสองเนี่ยจะเตะในค่ำคืนวันนี้นะครับนัดสุดท้ายเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันนะครับใครแฟนไฮเดนไฮนะว่าจะรอดหรือไม่นะครับโดยดาวซัลโวก็เป็นเพียร์ดินเจอร์นะครับที่ปีที่แล้วก็อยู่กับทีมนั่นแหละยิงคู่กับคายดินส์นะครับปีนี้ยิงไปแค่เจ็ดประตูนะครับก็นั่นแหละครับมาดูกันว่าพวกเขาจะรอดหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งสิบแปดทีมของบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่าน่าจะครบรสชาติกันนะครับ โอ้ถ้าหากใครฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วก็ชอบคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกาบ้าบอลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ